คลิปนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทายางดำเงา MM Black ดำที่สุดใน 3 โลกสูตรใหม่ 2023 ของไม่ต้องมีสำหรับคนรักรถต้อง MM Black เท่านั้น
ของจอตัวนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะดูที่เมนูก่อนนะครับ ก็จะมีการเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ
อืมครับผมครับ
แล้วก็ ระบบของ Audio
ครับผมครับ
ก็จะมี AM FM เชื่อมต่อบลูทูธก็เปิดเพลงจาก
ครับ อืมครับ
YouTube ได้เลยแต่ภาพจะไม่ขึ้นนะครับ
อืม ครับ
นะฮะ แล้วก็เมนูของเขาก็ map สัมผัสเร็วครับสามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับ
สัมผัสเร็วนะครับ อืม
ซูมเข้าไปอีกได้นะครับ ซูมออกได้
ครับผม
ครับ แล้วก็ตัวคาเมล่า
ครับ
ก็จะเป็นกล้องหน้านะครับ พร้อมเส้นกะระยะนะครับ แล้วก็ Bird Eye View เห็น 360 องศานะครับ
ครับอืมค่อนข้างชัดนะเนี่ยผมว่าเพราะว่าของเก่าเนี่ยเหมือนแบบ
ชัดเลย มัวหน่อยใช่ไหม
มันจะมัวนะมันเบลอๆหน่อยอย่างปาเจโร่ก็ยังตัวเก่าก็ยังมัวเลยครับ
ใช่ตัวนี้ผมปรับแต่ง
อืม ครับ
ให้แล้วก็จะชัดกล้องด้านซ้ายนะครับใช่
ครับ อ๋ออันนี้เห็น ครับผม
เส้นนี้คืออะไร เส้นกะระยะด้านข้างนะครับ ถึงล้อที่จะเลี้ยวสุด เลี้ยวซ้ายสุด
ครับ
นะครับ พี่จะเห็นตัวล้อของพี่นะ
ครับอ๋อบิดตามครับผม
ล้อ
ครับผม
ของพี่จะไม่เกินเส้นเหลือง
อ๋อ
หมายความว่าถ้าพี่
ระยะเส้นนี้ยังอยู่อ๋อครับ
ใช่ ถ้าพี่จอดในระยะไม่เกินเส้นเหลือง ล้อพี่ไม่มีทางเลี้ยวชน
ครับ ครับผมครับ
นะครับ
อืม
ล้อหน้าไม่มีคำว่าจอดรถล้อไม่ตรงแล้ว เพราะเรามีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับ
อ๋อก็มีทั้งเหลืองทั้งเขียวเนาะมีให้เลยอ๋อ
ใช่ใช่ครับ เซ็นเซอร์รุ่นนี้
ครับ
จะมีเซ็นเซอร์เตือนกันชนด้านหน้าตรงให้นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยมีให้ครบเลยเซ็นเซอร์เตือนกันถอยไม่มีให้ครบเลย
ครับผม อ๋อครับผม ครับอืมแล้วก็ blind spot มีเนาะตัวนี้ครับผม
ตัวนี้มี
อ๋อ blind spot อ๋อครับผม
blind spot ครับ เปิดระบบไปให้หมดแล้วครับ
อ๋อครับผมแล้วก็ในส่วนของหน้าจอเนี่ยเป็นยังเป็นแบบยังไม่ full 100%เนาะ
ยังไม่ full 100% ครับ
ยังเป็นแบบ
แต่ว่าก็สามารถ
สเกล อนาล็อกอยู่
control ทุกอย่างได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับ สามารถตั้งค่า ตั้งจุดบอดอะไรพวกนี้ตั้งได้เลยนะครับ
ครับ
ตั้งค่านะครับวัดกิโล
ครับ
สิ่งที่ดีของเขาเลยก็จะมี ชุดนี้
ครับ
จะบอกเลยว่า
อันนี้อันนี้
น้ำมันเชื้อเพลิง
อันนี้ว้าวสุด
ร้อนสุดใช่
<laughs> ที่ทุกค่ายยังไม่มีครับผมครับ <laughs> ครับผมครับ
ที่ลูกค้ายังไม่มี อัตราสิ้นเปลืองแล้วก็ระยะเวลาของการติดเครื่องยนต์
อ๋อมีบอกด้วยนะอ๋อครับผมอ๋อครับผม
นะครับ มีบอกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน
ครับ
น้ำมันตอนนี้วิ่งได้อีกประมาณ 227 กิโลก็
ครับผม
จะบอกโชว์ที่หน้าจอเลย
อ๋อไม่ต้องไปกดเหมือนรุ่นอื่นก็จะ
ไม่ต้องไปกดเหมือนรุ่นเก่าแล้ว
อันนี้ก็โชว์ไปที่45 สเกลเนี่ยตัวเดียวกันเลยครับผมครับ
นะครับ ใช่ ใช่สามารถ เตือนได้หมดเลยนะครับ สิ่งที่ เตือนเราอีกอย่างหนึ่ง ในชุดการตั้งค่ามีนะครับ โหมด Eco นะครับ เราสามารถเปิดปิดได้
ครับผมครับ
นะครับ
อืม
นะอันนี้เราปิดไว้นะครับ
ครับ อ๋อ ก็ไม่ต้องมีสวิตช์ eco เนาะข้างล่างครับผมอ๋อ
ไม่ต้องมีสวิตช์ Eco แล้วก็ การบำรุงรักษา
ครับผม
เราสามารถตั้งเตือนได้เองนะครับ
อ๋อว่าน้ำมันถ่ายเท่าไหร่เนาะอ๋อครับผม
น้ำมันถ่ายที่กี่กิโลนะเช็ค 10,000โลนะครับ
ครับอันนี้ก็หมื่นเนาะ
ยันน้ำมันเครื่อง
ครับน้ำมันเครื่อง
เราสามารถตั้งได้นะครับ ตั้งเตือนได้
อ๋อ
ยางรถ
ยางรถก็ตั้งได้อีกอ๋อ
ตั้งได้อีกจะเอากี่สัก 20,000โล
อ๋อกี่ 20,000 โลเปลี่ยนอ๋อ
ใช่ 20,000โลเปลี่ยนเขาก็จะเตือนให้นะครับ
ครับผมครับ อันนี้ถือว่าดีนะครับ
ก็
option นี้
มาครบเลยนะครับ
ครับผม ก็ขอบคุณพี่นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมา
ครับผม
test
ไป test drive กันครับ
drive กันนะครับว่าวิ่งยังไงครับแล้วก็ feeling การขับเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มาดูช่วงล่างกันนะครับ
ได้เลยครับ
ว่าช่วงล่าง Mega Frame ตัวใหม่
Mega Frame ตัวใหม่
ใช่ไหมครับ Mega Frame ชื่อไหมฮะใช่พี่
ใช่ครับผม Mega Frame ตัวใหม่ก็เป็นแชสซีใหม่
เป็น Mega Frame อ๋อกระซีใหม่พี่
แหนบใหม่นะครับ
อ๋อแนวใหม่
นะฮะ
ครับพี่อ๋อโอเคครับเดี๋ยวไปลองกัน
ที่ผมช่วยน้องปิดไปเนี่ยก็คือเปิดโหมด Eco ไว้ลูกค้ายังบอกว่าอัตราการเร่งการตอบสนองยังไม่เท่าค่ายอื่น
อ๋อ
พอผมปิดไปลูกค้าลองทดลองขับก็
คนละเรื่อง
คนละเรื่องใช่อัตราเร่ง
<laughs> ถือว่าโอเคนะ
ดีกว่าเยอะเลย
ได้พี่ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผม
ได้ครับเอาที่ถนัดเลย
ขอปรับพวงมาลัยนิดนึง <laughs> โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไป
ครับผม
test กับ Mitsubishi Triton นะครับ All New ตัวใหม่นะครับ ก็เป็นการ test ของช่อง Max My Car นะครับ แล้วก็ช่องของ Mitsu เป็นช่องMitsu
รีพับบิทครับ
Republic ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ เพื่อนๆที่ดูรายละเอียดเกี่ยวกับ Mitsubishi นะครับ สามารถเข้าไปดูที่ช่อง Mitsu ได้นะครับสำหรับศูนย์ที่นะครับเป็นศูนย์ของ Mitsubishi ตรงมากรุงเทพนะครับ ด้านขาออกนะครับ จากกรุงเทพนะครับ เพื่อนๆก็สนใจนะครับ หรือพี่ๆทุกคนนะครับ สามารถที่จะเข้ามาดูรถได้ครับ บริการค่อนข้างดีนะครับ ตอนนี้ผมมาแค่ 5 นาทีนะครับ สามารถที่จะได้รถมาขับแล้วก็ test ได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องใช้เวลาในการรอนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะวิ่งในโหมดของตัว D ก่อนนะครับ มาดูว่าการออกตัวเป็นไงบ้างครับ จริงๆแล้วจากเพื่อนๆที่เห็นมานะครับ ผมจะใช้ Mitsubishi Triton ตัวเก่าอยู่นะครับ เป็นตัว m y w e x 2.4 นะครับ181 แรงม้านะครับ ตัวนี้แรงบิดค่อนข้าง เดี๋ยว test อีกสักรอบนะครับ ว่ามันเป็นไงบ้างครับ ตัวนี้แรงม้าน่าจะเยอะกว่ากี่ตัวแล้วพี่
แรงม้าอยู่ที่184แรงม้าครับเพิ่มอีก3แรงม้าครับแต่เป็น3แรงม้าที่มีพละกำลังมากนะครับ
อ๋อ อ๋อ
อัตราเร่งดีมาก
ครับพี่
เราไปยูเทิร์นที่
อันนี้ไฟเปิดพี่นะโทษ
ช่วงล่างนิ่มนะครับนิ่มกว่าตัวเก่าเยอะเลย
ครับผมโอ้ช่วงล่างรู้สึกว่า ตัวเก่าจะกระด้าง
กระเทือน
กระเทือนใช่ไหม
ตัวนี้จะซับแรง
กระด้างออกกระด้างหน่อยอ๋อ
ได้เยอะกว่าครับ
ครับ
ด้วยตัว สี่ประตู All New Triton เราแหนบหลังชุดแหนบหลังเราปรับเปลี่ยนใหม่อะครับเหลือแค่3แผ่นแต่เป็น3แผ่นซึ่งยาวและใหญ่แล้วก็ใช้วัสดุซึ่งดี
ครับ
กว่าเก่าครับเหนียวกว่าใช่
อ๋อดีกว่าเดิมเนาะครับ เห็นบอกเป็นเหล็กอะไรสักอย่างนะที่มันเบากว่าแต่ว่าแข็งแรงกว่า
ใช่ครับเขา ใช่ครับเราสั่งผลิตใหม่หมดเลย
อ๋อนุ่มและอีกอย่างนะครับที่เจอนะครับ คือเบาะที่ใช้ของ Mitsubishi นะครับ มันมีการ soft
เบาะตัวนี้จะกึ่ง
เหมือน soft ป่ะพี่
bucket seat แล้ว
ใช่อ๋อถึงแล้ว
ใช่ไหมเป็นกึ่งแล้วเพราะว่าด้วยปีกมันโอบรับ
ใช่ไหม
สรีระของผู้ขับขี่
ใช่ใช่ ครับ
เวลาเราเข้าโค้งแรงๆหรืออะไรตัวเราจะไม่ดิ้นออกจากเบาะ
ว่ามันกระชับขึ้นนะแล้วก็มันดันหลัง
กระชับขึ้นเลยครับ
กว่าเดิมถือว่าดี
ระบบของพวงมาลัยก็ในความเร็วสูงก็ยัง มั่นคงอยู่
ครับ
แน่น
พวงมาลัยเนี่ยรู้สึกว่า จะปรับใหม่นะครับ
ปรับใหม่เล็กขึ้น
น่าจะปั๊มตัวใหม่เนาะ
ใช่ถ้าเป็นตัวก่อนเวลาเราจะกด kick down มันจะรออยู่หน่วงหน่วงอยู่แป๊บหนึ่งอะครับถ้าเป็นตัวนี้มันแทบจะไม่รอเลย
ครับ นี่แหละผมลองเมื่อกี้นี้พี่เขาบอก
พุ่งมาเลย
วิกว่า
ใช่
ตัวนี้รู้สึกว่าจะ เกือบไป
แทบจะไม่รอเลย
เชื่อไปปลายวิแหละไม่ถึงวิ
อืม ไม่ถึงวิ
จัดสั่งเลยมาเลย
มาเลย
เดี๋ยวผมขอลองเมนวลได้นะครับไปเลยครับ
ได้ครับ ผลักได้เลยครับ ผลักซ้ายครับ
ใส่
เจอเนินเจออะไรไม่
ครับพี่
ได้จัดว่ากระโดดนะครับ
ครับ ที่3นะครับ
เหมือนเราเล่นเกียร์ปกติอะครับเพียงว่าตัวรถไม่มีคลัตช์แค่นั้นนะครับเราต้องมองรอบเครื่องให้ออกอะครับ
อ๋อ ครับ ครับ ตอนนี้ก็รอบสูงเนาะก็ C ได้ครับผม
ครับจะนิ่ง
ครับ
ใช้เวลาสั้นลงกว่าเก่า
โอเคครับจาก feeling นะพี่เนาะรู้สึกว่ามันจะสั้นกว่า
ครับผม สั้นกว่าเก่า
แล้วผมก็ไม่ได้เหยียบเยอะด้วย ยังเร่งเร่งเร่งแบบว่ารอรอบอยู่ไม่ได้อัดเต็มที่
ไม่ได้หัน
ใช่ใช่จากเสียงเครื่องนะ
ยาวออกไป ใช่ครับ
ครับผม และอีกอย่างหนึ่งเสียงเครื่องด้านหน้ารู้สึกว่ามันเงียบกว่าเดิม
เงียบกว่าเดิมครับ
<laughs> เพราะว่าของเดิมเนี่ยเหมือนมีคำรามขึ้นมานิดนึง
ใช่ครับ
ระหว่างการวิ่งอ๋อ แต่ว่าของเดิมก็เงียบนะแต่ว่าอันนี้เงียบกว่า
ใช่ครับเงียบกว่า ขับง่ายกว่า รุ่นเก่า
ครับผม
ด้วยตัวของเครื่องยนต์ตัวสมรรถนะ
ครับ
ภายในห้องโดยสารเงียบ
ครับ เก็บเสียงได้ดีนะขนาดมีกันศาสตร์ปกติแล้วมีกันศาสตร์เนี่ยจะมีเสีย
เก็บเสียงได้ดี มีเสียงลมเข้า
งลมเข้ามาครับผมครับ
ใช่
ใช้โหมดตัวดีนะครับแล้วก็มาดูกันว่ารอบเครื่องของ Mitsubishi Triton นะครับเป็นไงบ้างนะครับตอนนี้ผมจะลองวิ่งรอบเครื่องอยู่ที่ 1,500 นะครับตัวนี้การวิ่งน่าจะอยู่ที่เกียร์6นะครับเดี๋ยวผมลองตบไปทาง manual นะครับ นะครับเพื่อนๆตอนนี้อยู่ที่เกียร์6นะครับ เกียร์6ของ Mitsubishi Triton นะครับรอบ 1,500 นะครับอยู่ที่ เดี๋ยวผมลงมานิดนะครับรู้สึกว่ารอบมันสูงไปหน่อย อันนี้ครับรอบ 1,500 นะครับอยู่ที่ประมาณ95นะครับ95นะครับก็ถือว่า เดี๋ยวมาดูที่รอบ 2,000 นะครับว่าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเร่งขึ้นไป ตอนนี้ก็ถนนว่างนะครับ ข้างหน้าเบรกนะครับ ยังทำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรอรอบหน้านะครับ อันตราย ถึงจะมีระยะห่างนะครับ แต่ว่าขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเพื่อนๆจะ test หรือว่าจะลองรถหรือขับถนนปกตินะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือดูจราจรของรถด้วยนะครับ เพราะว่า มันหมายถึงชีวิตเรานะครับสำคัญกว่านะครับ ตอนนี้เดี๋ยวอาจจะยังไม่ได้นะครับ แต่ดูเมื่อคลิปเมื่อสักครู่นะครับ เหมือนจะไปถึงร้อย
130
เกือบ130แล้วพี่เนาะ 130 อ๋อ
ได้ อยู่ครับ
น่าจะได้เกือบ130นะครับ ดูแล้วครับผม ในส่วนของตัวเดิมนะครับ ที่ผมขับอยู่นะครับ จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน120นะครับแต่115เนาะ
ประมาณ115ครับไม่เกิน 120
15ไม่เกิน120เนาะครับผมก็ถือ
ตัวนี้ทำความเร็วได้เยอะกว่าแล้วก็ประหยัดน้ำมันกว่า
ครับพี่อ๋อ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่ารอบต่ำลงก็ทำให้รอบเครื่องทำงานน้อยลง
ใช่ครับ
ครับประหยัดน้ำมันขึ้นครับ ด้วยแรงม้าที่เพิ่มขึ้น
ด้วยแรงม้าที่เพิ่มขึ้นครับ
ครับพี่อ๋อแล้วน้ำหนักพี่อยากถามหน่อย น้ำหนักรถนี่มันเบากว่าเดิมหรือว่า เท่าเดิม
น้ำหนักรถเบากว่าเดิมนิดนึงครับนิดนึง
อ๋อนิดนึงเนาะไม่เยอะอ๋อ
ใช่ไม่เยอะครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วการเทียบความเร็วเนาะมันไม่อยู่ที่แรงม้า
ใช่ครับ
มันอยู่ที่น้ำหนักด้วย
น้ำหนักด้วย
<laughs> ใช่ไหมครับ เพราะว่า
แล้วก็
รถแข่งที่เราเห็นนะเขาก็จะลอกออกหมดเลยให้รถเบาที่สุด
ใช่ ใช่ก็จะใส่เป็นพวกคาร์บอนเคปล่า
ครับ ครับผมอะไรก็จะเบาหน่อย ในส่วนของมิตซูบิชิเนี่ยน้ำหนักนี่ไม่เยอะอยู่แล้ว
ไม่เยอะครับช่วงล่างถือว่าเอาอยู่
ไร ช่วงล่างความรู้สึกนะครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะไปลุยทางขรุขระกันนะครับ
ได้พี่ เดี๋ยวไปลุยกันเดี๋ยวไป
เดี๋ยวแป๊บนึง
test กันว่าเป็นไงบ้างครับ สำหรับโหมด manual นะครับ สมมุติตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ 60 นะครับ ตอนนี้อยู่ที่เกียร์ 4 นะครับ โหมด manual ผมจะลองใส่เกียร์ 5 ดูนะครับ ว่าเขาจะยอมให้ใส่ไหมครับ นี่ผมโยกแล้วนะครับ ไม่ยอมนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีระบบ save รอบด้วยนะครับ ว่ารอบเครื่องเท่าไหร่ควรจะใช้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ ผมจะลงเกียร์ 3 ได้นะครับ ลง 2 น่าจะ ได้ครับผม
เกียร์สองได้ครับเป็นเหมือน
เกียร์ 2 ได้ อ๋อเราเล่นรอบเนาะ
การใช้ engine brake อะครับ
อ๋อ ก็ยังใช้โหมดลงดาวได้แต่ว่า
ลงดาวได้
up ไม่ได้
อัพไม่ได้
อ๋อ ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าบางทีมัน save ในส่วนของ เราแรงม้าลดแรงม้าเยอะ แต่ว่ารอบไม่สัมพันธ์กัน
รอบไม่สัมพันธ์กันใช่
ครับ มีผลกับตัวเครื่องยนต์เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับผม รุ่นเก่าใส่ได้ไหม
รุ่นเก่าใส่ได้ไหมรุ่นเก่าใส่ได้อยู่นะครับใส่ได้อยู่
ครับ อ๋อจะไม่มีระบบนี้ให้
ใช่
อ๋อครับ ถือว่าเป็นฟังก์ชัน ที่ซ่อนมาในรถนะครับ เพราะว่าบางที เราจะบอกว่า option มันไม่เยอะกว่าบางค่ายตัว top ๆนะครับ แต่ว่า อะไรที่การใช้งานหลักๆนะครับ ก็ยังฝังมาอยู่ใน Mitsubishi นะครับ อยู่ภายในอยู่ ก็ยังมีอีกหลายฟังก์ชันนะครับ ที่อาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็ มาสอบถาม หรือทดลองเซลล์ได้
เซลล์ ที่โชว์รูมได้เลยครับ
<laughs> ครับผมเซลล์ชื่ออะไรครับพี่เนี่ยเซลล์
ชื่อพี่น้อยครับ
อ๋อครับครับพี่น้อย
มาถามหาได้เลยครับ
ครับผมอยู่ไหนพี่อยู่
อยู่ที่โชว์รูมรีพับบิทเนี่ยครับถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเรื่องเกี่ยวกับรถ
ครับ
ก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะพยายามตอบให้ทุกท่านครับ
ครับผมครับอ๋อขอบคุณพี่น้อยมากครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวเราไป test ช่วงล่างกันต่อ
ใช่
ครับผมครับ
เดี๋ยวเข้ามาเลย เหยียบได้เลยพี่
ได้เลยครับ
ถูกไหมถนนเส้นนี้
อ๋อ ทีนี้ถือว่าเป็นทางคอนกรีต
คอนกรีตซึ่งไม่ได้ว่าดี จะมี
ค่อนข้างจะแบบ
เป็นหลุมเป็นบ่อ
มีหลุมเป็นบ่อ
เพื่อจะให้ลองเรื่องสมรรถนะความนุ่มนวล
ครับ อันนี้วิ่งที่90นะครับ100 ถือว่าดีขึ้นแล้วพี่ดีขึ้นเยอะเลยเพราะว่าปกติเราจะมีแรงสะท้าน
นุ่ม ใช่สะท้านขึ้นมา
จากแหนบ 5 แผ่น
ใช่
ตัวเดียว เจอแหนบบรรทุกนี่จบเลย <laughs> ระบบทำงานเลย
แต่ว่าตัวนี้ก็ยังบรรทุกได้อยู่นะครับ
อ๋อแต่ว่าน้ำหนักก็รับได้เท่าเดิม
รับได้เท่าเดิมใช่ ถ้าเกิดลูกค้าจะเอาไปบรรทุกหนัก3 ตันก็ต้องเสริมแหนบเข้าไปอยู่แล้ว
ครับใช่ใช่ปกติแล้วก็
3 ตัน5 ตันก็ต้องไปมีการเสริมแหนบเปลี่ยนเพลาเปลี่ยนล้อ
ใช่
ตรงแบบ เข้าถ่ายว่าถนนมันจะไม่เรียบ
อ๋อ ถ้าคันนั้นเนี่ยผมเนี่ยก็สะเทือนเยอะอยู่นะ <laughs> คันเก่าเนี่ย
<laughs> ลูกค้าบางท่านบอกว่า ต้องไปเปลี่ยนโช้ค
ใช่
มา3-4 หมื่นพอมาขับคันนี้เขาบอกว่า
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
feeling เดียวกับที่เปลี่ยนมา3-4 หมื่นเลยลูกก็น่าลองรูดได้นะครับ
<laughs> ครับผมได้เนาะ
มีลูกระนาดมีอะไรรูดได้บ้านถนนมันไม่ดี
อ๋อถนนค่อนข้างเยอะแล้วก็รอยปะก็มีนะครับ
เพราะ ใช่ ใช่อย่างเงี้ยเราจะมาลอง
รอยต่อเต็มเลย ปกติแล้วเนี่ยมันจะสะเทือนเยอะมาก
ปกติแล้วเซลล์จะให้ลูกค้าทดลองเฉพาะถนนซึ่งเป็น
อันนี้ จะรูดนะครับเนินนี้
ทางเรียบ
โอ้
แน่น
แน่นแน่นมันกระชับไม่ออก
ไม่ออกเป๋ไม่ออก
ไม่ออกได้แล้วก็ไม่ เจอรถบรรทุกไอเจอแหนบบรรทุก ไม่สะท้าน
ใช่
ครับปกติแล้วเจอแหนบบรรทุกสะท้านทันที
จะสถาน
อันนี้ขนาดรถเปล่านะครับปกติแล้วบรรทุกจะนิ่มกว่านี้มาก
รถเปล่าครับ ใช่ครับ ต้องรถกระบะครับต้องมีน้ำหนักอยู่ข้างหลังหน่อยนึง
ครับ แล้วส่วนใหญ่คนออกสี่ประตูก็ไม่ได้
เอาไปบรรทุกอะไรเท่าไหร่
ใส่รถใช่ไม่บรรทุกเยอะแต่ว่า
อันนั้นก็ต้องไปดูเรื่องของลมยางอะครับ
ครับ
เราใช้งานแบบไหน
ครับ
ถนนเป็นรอยปะ
นะครับเพื่อน
เราวิ่งวนได้
เดี๋ยวมาดูกันจริงๆนะครับถนนมันค่อนข้างเละ ทั้งรอยปะรอยต่อนะครับตัวนี้ นะครับเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้ความเร็วนิดนึง
มีลูกระนาดด้วย
ตัวนี้มีเนินนะครับเดี๋ยวลองมาเทสกัน 40นะครับ เลยครับ มันจะแน่นนะครับ มันจะเหมือนกับซับแรงได้ดีกว่าเดิม แล้วก็การทิ้งตัวของโช้คนะครับ แล้วก็ช่วงล่างนะครับ มันก็จะคืนตัวได้เร็วกว่าตัวเดิม เพราะว่าการกระแทกนี้ครับ มันจะไปเจอแหนบบรรทุกแผ่นสุดท้ายนะครับ เขาเรียกว่าแหนบบรรทุกก็เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ถ้าเป็นรุ่นก่อนก็จะมีอยู่ 5 แผ่นนะครับ แต่ตัวนี้เหลือ 3 แผ่นใช่ไหมพี่3แผ่นเนาะ
ใช่ครับ
ก็จะมีแหนบมันแหนบวิ่งอยู่ แหนบใช้งานอยู่ 2 แผ่น แล้วก็บรรทุกอีก1แผ่นด้านล่างนะครับ
ใช่ครับ เราเลี้ยวซ้าย
ครับพี่
เลี้ยวซ้ายก็จะออกกอล์ฟ
อ๋อ
ถ้าพี่จะลองถนนนี้ถ่ายคลิปใหม่อีกก็วนรอบหนึ่งแค่นั้นเอง
<laughs> ได้พี่เอาอันนี้ออกไปเลยพี่เนาะ
อ่าออกไป
ด้านหน้านะพี่เนาะ พี่จะวนกลับไปพี่เนาะ แต่ว่าได้ละผมรู้ feeling ละ
อืมผมว่า feeling ดีกว่ารุ่นก่อนเยอะเลย
ก็มันไม่ย้วยอ่ะ
อืม
ผมว่าไม่ย้วยนะ
แต่มีอย่างหนึ่งคันเนี้ยก็คือผมยังไม่ ได้ตรวจเช็คเรื่องลมยางผมไม่รู้ว่าลมยางมันแข็งเกินไปหรือเปล่า
ครับ อ๋อ อ๋อครับผม
ถ้าเกิดลมยางได้ ตามเกณฑ์ที่เราจะขับขี่ผมว่าน่าจะนุ่มกว่านี้
ครับ
นะ
ต่อให้ลมยางเราเซ็ตมาดีแค่ไหน
อืม
ช่วงล่างไม่อยู่ก็ไม่อยู่
ไม่อยู่ใช่
ถ้าคนใช้รถจริงๆนะส่วนใหญ่เนี่ย หลายๆค่ายผม confirm เลย เปลี่ยนโช้คเกือบทุกคัน <laughs> ไม่มีหลักโช้คเดิม
มิซูเอาอยู่ครับมิซูเอาอยู่
ครับครับอยู่แน่นอน ไม่ได้อวยนะครับแต่ว่าบางทีอ่ะอยากให้เพื่อนๆมาลองขับมากกว่า แล้วก็ ดูจาก option แล้วก็ดูจากสิ่งที่เราชอบ ในการตัดสินใจซื้อนะครับรถ อันดับแรกเลยเราใช้งานนะครับอย่างระบบหลายๆอย่างเนี่ยมันช่วย ตอนฉุกเฉินเท่านั้น อาจจะ ปีนึงใช้ครั้งสองครั้งแต่
มีไว้ดีกว่าไม่มี
<laughs> ใช่ไหมพี่แต่ว่าชีวิตเราเนี่ย
ใช่ครับ
สำคัญกว่าแน่นอน
ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่กับ สภาพอารมณ์ของผู้ขับขี่ตอนนั้น
<laughs> ใช่ใช่แต่บางคนก็อาจจะอยากได้อันนี้เพิ่มเหมือนบางค่ายอย่างเงี้ย มันก็บางทีมันก็ ต้องตัดสินใจว่า บวกลบคูณหารเอาว่าชอบแบบไหนครับผม
ใช่ครับ
แต่หลายๆคนที่ใช้มิตซูแล้วนะส่วนใหญ่เป็น FC หมดเลย
เป็น FC ครับใช่เราไม
เป็น <laughs> ไม่ยอมเปลี่ยน่นี่ผมแปลกอย่างหนึ่งนะทำไมคนใช้มิตซูไม่ยอมเปลี่ยนเจ้าอื่น
ยอมเปลี่ยน ด้วยเรื่องราคาหนึ่งราคาเราไม่ได้แพงกว่าค่ายอื่น
ค่ายอื่น หลายๆคนเลยนะ ครับ ครับพี่
ถ้าเทียบราคาเท่ากัน option เราเยอะกว่า
ครับพี่
ช่วงล่างเรา ดี
<laughs> ช่วงล่างนี่มาแต่รุ่น่แรกกันเนาะนานละ
ใช อะไรเดี๋ยวนี้ไม่ได้แพงเหมือนสมัยก่อนนะครับ
ครับ ครับ
เทียบอะไรแท้ ด้วยกัน
อืม ก็ส่วนใหญ่สเปคเดี๋ยวนี้ราคามันเช็คกันได้เนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไม่แตกต่างกัน และอย่างคือ อะไหล่เนี่ยส่วนใหญ่ ผมเล่นรถมานะ จากคลิปที่ซ่อมรถมานะในคลิปก่อนๆนะก็ส่วนใหญ่อะไหล่จะ ไม่ค่อยมีก๊อปนะ
ไม่ก๊อปครับ
ก็บอกตรงๆนะไม่มีนะน้อยมากไม่มีเลยแทบจะไม่มีเลย
ใช่ แทบจะไม่มีเลย
ส่วนใหญ่เป็นอะไหล่แท้ที่ตาจากเป็นสติ๊กเกอร์โรงงานหมดเลย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่จะถึงโชว์รูมแล้วแล้ว
ครับ ครับผมถึงแล้วนี่เป็นศูนย์มิตซูบิชิครับ ที่เลยมากรุงเทพมานะครับตอนนี้ก็เพื่อนๆก็มาแวะ test ขับรถได้นะครับ หรือมาลองดูรถตัวอย่างรถได้นะครับ ก็มีรถให้พร้อมขับนะครับ
สำหรับการ test mitsubishi triton นะครับบนท้องถนนปกตินะครับ ก็พาเพื่อนๆไป test กันนะครับ มาดูว่า feeling การขับเป็นไงครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปกัน คร่าวๆกันนะครับ จากการวิ่งมานะครับ ก็รู้สึกว่าช่วงล่างจะนุ่มกว่า ตัวเดิมนะครับ แต่ไม่ออกไปย้วยนะครับ ก็ยังแอบกระด้างอยู่นิดนึงครับ ก็ถือว่า ความกระด้างนิดนึงก็มาจากการที่รถมันเซ็ตให้แหนบเหลือ 3 แผ่นนะครับ แต่ก็เป็นผลดีสำหรับการวิ่งนะครับ ก็จะทำให้การวิ่งที่นุ่มนวลขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้แรงกระแทกจากพื้นนะครับซับได้แรงได้ดีขึ้น และด้วยแรงม้าแรงบิดนะครับที่เพิ่มมัน 3 ตัวนะครับ และก็ได้ถามทาง เซลล์นะครับว่ามีการเพิ่มแรงม้า 3 ตัวนะครับทำให้รถมันแรงขึ้นได้ยังไงครับ ก็ได้คำตอบมาว่าน้ำหนักรถจะค่อนข้างเบาลงจากเดิมนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงล่างของเป็น Mega Frame ตัวใหม่นะครับ ก็เป็นเหล็กที่ ค่อนข้างจะน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ให้ความแข็งแรงสูงนะครับ ก็ทำให้ลดน้ำหนักของตัวช่วงล่างได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยอยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้รถที่เบาขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้การออกตัวที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ flash torque ของรถนะครับ ก็จะมาเร็วขึ้นกว่าตัวเดิมนะครับ flash torque ก็จะมาในย่านที่ 2,000 นิดๆนะครับ แล้วก็ไปถึง 2,500 นะครับ ก็จะ flash torque มาเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของแรงม้านะครับ ก็จะอยู่ที่ค่าเท่าเดิมนะครับที่ 3,000 รอบนะครับขึ้นไปนะครับ ก็แรงม้าก็จะมาด้วยเต็มทุกตัวนะครับ ในส่วนของ Mitsubishi นะครับ ก็เป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับที่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับรีวิวให้เพื่อนได้ชมนะครับ ก็มีโอกาสได้ไปศูนย์ Mitsubishi นะครับ ก็มารีวิวให้เพื่อนนะครับ แล้วก็คลิปหน้านะครับเพื่อนๆก็ อย่าลืมรับชมนะครับ จะมีคลิปทดสอบหลังศูนย์นะครับ Mitsubishi นะครับ เป็นลานของ Mitsubishi ได้ test ระบบต่างๆนะครับ ที่ทำงานเกี่ยวกับรถนะครับ เป็นระบบฉุกเฉินต่างๆนะครับ ขณะวิ่งกระชากแรงๆนะครับ แล้วก็การวิ่งที่มันเลี้ยวแบบ ฉุกเฉินนะครับ แล้วก็เลี้ยวแบบหักเลี้ยวแบบกระทันหันนะครับ แล้วก็ การวิ่งเป็นวงกลมนะครับ โดยที่ฝืนจากรถนะครับ ก็จะทำให้รู้ระบบการทำงานเป็นนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ คลิปหน้านะครับ รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทายางดำเงา MM Black ดำที่สุดใน 3 โลกสูตรใหม่ 2023 ของไม่ต้องมีสำหรับคนรักรถต้อง MM Black เท่านั้น